กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมไมตี้จากร้านมั่นคงgadget กันอีกแล้ว <laughs> นี่เลยเรามาอยู่กับหูฟังที่ทั้งถูกเสียงดีคุ้มสเปคโหดฟีเจอร์จัดเต็มคือตัวนี้บอกได้เลยว่าถ้าถามว่าผมเชียร์ไหมนะผมขอพูดเลยว่าผมยอมเลยว่าเชียร์แต่ทำเพราะว่าเชียร์เพราะอะไรอ่ะเพราะมันดีจริงๆนะครับผม ดูง่ายๆจากตัว cotsubu <laughs> ยอดขายดีมาก <laughs> บอกได้เลยว่าเป็นแบรนด์ที่มาแรงมากๆเลยนะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่สร้าง สิ่งที่เหลือเชื่อหลายๆอย่างนะครับผมสำหรับแบรนด์ ag ตัวนี้นะครับซึ่งแบรนด์ ag ตัวนี้นะครับผมก็คือแบรนด์ลูกของ Final Audio นั่นแหละใครก็ตามที่รู้จัก Final Audio เนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเขาเป็นแบรนด์ทำหูฟังที่มีคุณภาพดีมากครับทีนี้เขาเกิดเป็นไอเดียแบบเฮ้ยฉันจะทำหูฟังยังไงให้ถูกและดีได้แบบราคา budget อีกด้วยนะครับผมก็เลยเกิดมาเป็นแบรนด์ ag ตัวนี้ซึ่งวันนี้นะครับผมเอาใจชาว full size กันเลยทีเดียวเพราะว่าผมเนี่ยชอบฟัง full size มากนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Ag WHP01K นั่นเอง ที่อยู่ตรงหน้าของผมนะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมด3สีด้วยกันนั่นก็คือสีครีมนะครับสีแรกและก็สี black สีดำนะครับผมสวยมากแล้วก็นี่เลยสี dark gray นั่นเองครับขออนุญาตเอาสีดำลงก่อนเพราะว่ามันเป็นสี essential ที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นแบบบ่อยแล้วผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับก่อนที่จะเริ่มรีวิวตัวนี้นะครับผมว่านี่คือการป้ายยา level max <laughs> เพราะว่าแบบผมชอบมากๆเสียงโทนเนี่ยผมชอบมันมากๆแล้วราคามันอ่ะไม่เกิน 4,000 บาทนะครับผมนะขอบอกได้เลยว่าใครก็ตามเนี่ยที่ budget อยากหาหูฟังทั้งถูกทั้งดีเสียงดีสเปคดีเนี่ยผมเชียร์ตัวนี้จริงๆมันคุ้มค่ามากๆแล้วมันดีจริงๆนะครับไม่เชื่อก็คือมาลองที่สาขาเราก่อนได้เลยนะครับผมนะอ่ะเจ้าตัว ag ตัวเนี้ยเขามีอะไรให้ในกล่องมาบ้างเขาให้เราตั้งแต่นี่เลยถุงใส่หูฟังนะครับผมนะแต่หลายคนเนี่ยบางทีแบบอาจจะไม่อยากพกเคสหูฟังแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเราอาจจะพวกแบบว่าหูฟังขึ้นรถไฟแล้วบางทีฝนตกเนี่ยเราก็ยัดใส่กระเป๋าใช่ไหมบางทีมันก็อาจจะไปขูดกับพวกของที่อยู่ในกระเป๋าเราอะเนาะเขาก็เลยให้มานี่ไปเลยนี่เป็นถุงนะครับผมถุงผ้าซึ่งถุงผ้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามสีของตัวหูฟังแล้วนะซึ่งถ้าเป็นตัวดำก็อาจจะได้ถุงสีดำนะครับนะสิ่งที่เขาให้ต่อมาก็คือสายชาร์จแบบ USB Type C แปลงเป็น Type A นั่นเองครับท่านใดก็ตามเนี่ยที่มี device ที่ใช้เป็น USB Type C อยู่แล้วก็หมดห่วงเรื่องนี้ได้เลยนะครับผมนะชาร์จง่ายใช้งานกับ device ต่างๆที่คุณมีได้สะดวกมากและที่สำคัญเลยเนี่ยหากคุณอยากจะเอาไอ้เจ้าตัวหูฟังตัวนี้ไปใช้กับคอมพิวเตอร์นะส่วนใหญ่แล้วนะครับหูฟัง full size ที่ไร้สายเนี่ยถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็เริ่มจะไม่มี 3.5 นะแต่ตัวนี้เขาก็ยังมีพอร์ต 3.5 มาให้อีกสำคัญยังไงสำคัญตรงที่ว่าถ้าหากว่าเฮ้ยคุณอยากจะใช้งานกับตัวคอมพิวเตอร์คุณเนี่ยแล้วกลัวเรื่องการ delay ซึ่งขอบอก spoil ล่วงหน้าเลยว่าตัวนี้ delay ต่ำมากนะครับก็ถ้ากลัวเรื่อง delay แบบจริงๆเล่นเกมแล้วแบบซีเรียสมากๆเนี่ยก็มี 3.5 มาให้นะครับก็ลด delay ไปได้เยอะมากช่วยได้เยอะแล้วก็ตัวคู่มือการใช้งานนะครับผมก็มีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะก็ สามารถดูให้การเปิดปิด control อะไรมันยังไง แต่บอกเลยว่าพื้นฐานแล้วไม่ยากเลยครับ มาเราพูดถึงอุปกรณ์ในกล่องไปแล้ว เรามาดูในตัวหูฟังกันบ้างดีกว่านะครับ ไปกันรวดเร็ว คือผมบอกเลยนะว่าหูฟังที่ราคาไม่เกิน 4,000 บาทเนี่ยนะครับ ขอย้ำเลยนะว่าโหคุณดูงานเนี่ยคือผมพูดตรงนะเห็นมันครั้งแรกอะผมนึกว่าตัวเนี้ยยังต่ำกว่า 5,000 ถึง 6,000 ถึง 7,000 แน่ๆ แต่ราคาตัวนี้ต่ำมากนะครับไม่เกิน 4,000 เรามาดูที่ตัว headband ของเขาก่อนเลยนะครับ นุ่มใส่สบายนะครับผมขอบอกได้เลยว่า ในราคา range นี้นะนี่ถือว่าเป็นวัสดุที่ดีมากและคุ้มค่ามากนะครับผมนะตัว pad ของเขานะครับผมก็บอกได้เลยว่านุ่มมากนะครับผมเป็นโฟม ในเรื่องของการสวมใส่เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนผมได้มาครั้งแรกนะ demo แล้วลองทดสอบฟังเนี่ยบอกได้เลยว่าถอดไม่ออก เหนียว <laughs> ไม่ใช่ คือถอดไม่ออกเพราะว่ามันแบบว่ามันสวมใส่สบาย มันใส่ได้นานแล้วมันไม่ปวดกระหม่อมปวดหูปวดอะไรหรืออะไรเงี้ย มันจะไม่มีfeeling แบบนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายนอกของเขาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะ ตรงเนี้ยผมอยากเพิ่มเติมให้มากๆเลย ผมแบบชื่นชอบเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ โดยธรรมดาเนี่ยหูฟัง full size นะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมี Active Noise Cancelling กันอยู่แล้วใช่ไหมรวมไปถึงตัว True Wireless เขาก็จะมี Noise Cancelling ใช่ไหมแต่เจ้าตัวเนี้ยมันมีความพิเศษนิดนึงครับ คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้แบบว่าเฮ้ยเราใส่หูฟังอะเราอยากแค่ใช้ noise cancelling อ่ะฮะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่คิดว่าเอ้ยเราอาจจะต้องการแต่ผมเจอมากับตัวแล้วคือแบบเสียงมันดัง แต่หูผมไม่พร้อมฟังเพลงมากกว่านั้นคือแบบผมไม่ได้อยากจะฟังเพลงอะผมก็แค่อยากจะใช้ noise cancelling ใช่ไหมเจ้าตัวนี้นะครับผมเขาเลยคิดฟีเจอร์ออกมานั่นคือ นี่เลยปุ่ม ANC ของเขาตรงนี้นะครับ เพียงแค่คุณกดค้างนะครับผมนะ มันจะทำการเปิดตัว noise cancelling ให้คุณเลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปิดตัวหูฟังเลยนะ แต่มันจะมีไฟเขียวๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับนะ ต้องขอบอกได้เลยว่าอันนี้สะดวกมากนะครับ ก็คือถ้าหากว่าวันไหนก็ตามคุณไม่อยากฟังเพลงอย่างเงี้ย แต่อยากจะแบบใช้ noise cancelling ไม่ว่าจะเป็นขึ้นรถไฟเหมือนผมหรืออาจจะนั่งรถเมล์นั่งวิน ขึ้นเครื่องบิน <laughs> อะไรก็แล้วแต่คุณกดค้างปุ๊บ noise cancelling มาเลยนะครับผมนะ โดยที่ข้างๆของเจ้าตัว noise cancelling เนี่ยก็จะมีเป็นตัว USB Type C ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทั่วไปนะครับผมนะอ่ะต่อมาก็เป็นพอร์ตตัว AUX 3.5 รวมไปถึงการลดเสียง ตัวเพิ่มเสียงแล้วก็ตัวเปิดเครื่องปิดเครื่องนั่นเองครับ โดยที่ตัวเพิ่มเสียงลดเสียงของเขานะครับผมก็ยังสามารถทำหน้าที่เป็นการข้ามเพลงย้อนเพลงได้อีกด้วยครับ มาจบในเรื่องของภายนอกไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันหน่อยดีกว่าว่าโหดอย่างที่ผมพูดยังไงบ้างนะครับ สเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยซื้อหูฟังไปกลัวแบบที่มันจะล้าหลังไหมราคามันไม่แพงมันแบบเฮ้ยมันจะยังไง ตัวนี้เปิดมาด้วยบลูทูธ 5.0 กันเลยทีเดียวครับผมนะ และยังสามารถรองรับ Codec Support SBC AAC aptx และ aptx LL อีกด้วยอ่ะ ขยายความกันนิดนึงหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า aptx LL เนี่ยมันคืออะไรนะครับ aptx LL ก็คือ aptx low latency ซึ่งตัวนี้สามารถใช้ในการทำให้ delay เนี่ยมันต่ำได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เอาไปเล่นเกมเอาไปแบบดูหนังดู Netflix อะไรเงี้ยพอมันมี aptx LL เข้ามาด้วยแล้วเนี่ยมันช่วยทำให้การ delay เนี่ยต่ำมาก ใครก็ตามที่เป็นเกมเมอร์น่าจะรู้จักคำว่า low latency กันดีอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยไม่ delay แน่นอนตัวนี้ครับนอกเหนือจาก low latency นะครับถ้ามันยังไม่พออีกนะบอกเลยว่าความโหดของเขาคือ Bluetooth 5.0 ของเขาเนี่ยเขายังมีชิป Qualcomm QCC 3008 มาให้อีกต้องขอบอกเลยว่าแบบโอ้โหแบบ full size ตัวนี้แม่งจัดโหดเหมือนกันนะสเปคนะครับผมนะแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยถ้าหากว่าสเปคมันดีอย่างนี้แบตมันจะต้องน้อยแน่เลยเพราะว่าโอ้สเปคอัดมันแน่นขนาดนี้ไม่จริงเลยนะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึง 35 ชั่วโมงนะครับผมวงเล็บว่าปิด noise cancelling นะถ้าหากว่าเปิด noise cancelling เนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้ถึง 25 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมเนี่ยเป็นคนใช้หูฟังหนักมากนะครับไปกลับก็แบบว่าวันละ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยผมยังสามารถแบบอาทิตย์ 2 อาทิตย์ผมชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าแบตเตอรี่เนี่ยยาวนานพอจุใจคุณแน่นอนครับโดยที่เวลาในการชาร์จของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้จะใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งก็ถามว่านานไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องชาร์จเต็มก็ได้ไงชาร์จสักแบบ 50% 60% เงี้ยมันก็สามารถอยู่ได้หลายวันแล้วครับหากคุณพร้อมแล้วนะครับซึ่งผมขอบอกได้เลยว่าต่อไปนี้ผมจะพาคุณไปฟังเสียงของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ผ่านหัวจรกันดีกว่าครับเพลงที่เลือก test เนี่ยผมเลือกเองเลยนะครับขอให้คุณมีความสุขกับการลองฟัง test เสียงกันไปกันเลย
Right outside of this one church town, there's a gold dirt road to a whole lot of nothing. Got a deed to the land, but it ain't my ground. This is God's country.
一つ一つ消えてゆく。オフィス街の窓明かり。
In this gothic underground city, we all sin. If I bring a couple rounds with me, then we all win. I came back and brought the crown with me. The king's dead. Break your necklace and your neck, 'cause everybody's on your head.
กลับมาแล้วนะครับผมกับ test เสียงเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าใครฟังแล้วถูกใจผมบอกได้เลยว่าคุณเตรียมไปเลย 4,000 ครับ <laughs> เดี๋ยวผมมีทอนให้ พูดถึงเรื่องเสียงนะครับ อันนี้ขอ spoil ให้แบบเงียบๆเลยนะแบบไม่อ่านสคริปต์ที่กำลังวางอยู่ตรงหน้านะครับ บอกได้เลยว่าเสียงเกินราคาไปเยอะมากนะครับผมด้วยความที่ว่าเป็น Final Audio จูนให้เสียงมันดีอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง มันอาจจะไม่ได้ถูกใจคนทุกคนนะแต่สำหรับผมนะสำหรับคนที่เป็นนักฟังแบบมือใหม่ที่แบบอาจจะยังแบบไม่รู้ว่าชอบแนวไหนนะตัวนี้ถือว่าเป็นตัว reference ที่ดีมากนะครับผมนะในเรื่องของเสียงนะครับผมสรุปภาพรวมเลยคือเนื้อเสียงของเขาเนี่ยไม่แห้งนะครับผมมีความหนาส่วนเบสของเขาเนี่ยเป็นเบสที่หนักแน่นฟังสนุกแล้วก็มี Impact ที่แรงอีกด้วยครับเสียงร้องของเขานะครับผมเป็นเสียงร้องที่ฟังง่ายนะครับผมใครๆก็ฟังออกฟังง่ายมากๆแล้วก็เป็นเสียงร้องที่ไม่ push ไปด้านหน้านะครับผมนะเป็นเสียงร้องที่อยู่ตรงกลางพอดีนะครับผมแล้วก็ไม่รุกเร้ามากจนเกินไปสังเกตง่ายๆจากเพลง test ที่ผมใช้ test ที่เป็นเพลงญี่ปุ่นเนี่ยเสียงนี่สะอาดหวานจับใจมากเลยครับมาพูดถึงเรื่องเสียงกลางกันบ้างครับผมด้วยความที่ว่าแบรนด์ Ag เนี่ยเขาเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นเนาะเสียงกลางเขาเนี่ยจะอยู่ในโทนที่โปร่งนะครับผมนะให้เสียงเวทีเสียงที่กว้างแล้วก็เนื้อเสียงเขาเนี่ยชัดกำลังดีโดยที่ไม่ติดบางหรือติดแห้งกันเลยทีเดียวครับให้เสียงเครื่องสายเนี่ยที่มีความชัดเจนมีความเด่นแล้วก็มีความกังวานอีกด้วยครับนอกเหนือจากเสียงพวกนี้แล้วนะครับผมเสียงเครื่องสายของเขาเนี่ยยังมีความเด่นชัดกังวานอีกด้วยครับเสียงสูงของเขานะครับผมเป็นเสียงสูงที่สะอาดแบบพอดีนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราไปฟังเพลงพวกอะคูสติกกับ EDM เนี่ยมันสามารถฟังได้ดีมากนะครับผมมันจะไม่รู้สึก แบบมันจัดหูอ่ะมันสามารถฟังง่ายไม่จัดหูเลยทีเดียวนะครับตัวนี้แล้วก็สามารถฟังได้นานและยังมี detail ที่ดีอีกด้วยครับเวทีเสียงนะครับผมต้องขอบอกได้เลยว่าในราคาไม่เกิน 4,000 บาทเนี่ยตัวนี้นี่คุณภาพเกินราคากันเลยทีเดียวครับ <laughs> รู้สึกว่าแบบเวลาฟังแล้วมันกว้างเวลาไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลงสามารถแยกแยะได้เด็ดขาดมากครับคุณลองไปดู Netflix ได้นะตัวนี้บอกเลยว่าฟินมากๆอีกด้วยครับซึ่งทั้งหมดที่พูดมานะครับผมมันก็จะส่งผลทำให้เวลาคุณฟังเพลงเนี่ยมันไม่ล้าหูเร็วนะก็คือคุณสามารถฟังได้นานอันนี้ลองมากับตัวแล้วนะครับผมจับหูฟังมาเยอะมากขอบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมใส่ตั้งแต่ตอน demo มาถึงประมาณบ่าย 2นะจนเลิกงาน6 โมงเนี่ยโหใส่สบายอยากจะเอากลับไปฟังที่บ้านมากเลยถ้าไม่ติดที่ว่าแบบต้องเอามารีวิวนะ <laughs> มาเราพูดถึงเรื่องราคาตั้งแต่ต้นคลิปมาจนท้ายคลิปแล้วถ้าหากว่าราคาไม่เกิน 4,000 และราคาของมันคือเท่าไหร่กันนะราคาของตัวหูฟัง Ag นะครับผมตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,790 บาทหากคุณเอามา 4,000 ให้กับร้านเราตอนนี้คุณจะได้ทอนทันที210 บาทครับ <laughs> เอาไปซื้อพวกขนม KFC ไอตรงไอติมได้อยู่ใน Krispy Kreme สักลังหนึ่งก็ยังได้นะครับผมนะใครก็ตามนะที่ชอบฟัง full size ซึ่งผมเนี่ยชอบฟัง full size อยู่แล้วอยากได้แบบสเปคแบบแน่นๆนะครับผมนะคุณภาพดีๆแบตอึดๆแล้วก็แบบพอร์ตเชื่อมต่อครบชาร์จเร็วมีชิปเสียงแบบโอ้โห เสียงฟังสนุกโดย Final Audio ในราคาแค่นี้บอกเลยนะพี่คุณพี่ครับมันคุ้มมาก <laughs> หากมีข้อมูลสงสัยอะไรก็ตามนะครับผมก็สามารถสอบถามมาได้ที่ตัว Facebook Page ทาง Shopee นะครับผมนะใครสะดวกซื้อ Shopee ก็ซื้อทาง Shopee ได้เพราะเราก็มีหน้าร้านอยู่ Shopee นะครับหรือจะสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของเราก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไมตี้ก็คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับผมนะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลงมากๆนะครับสวัสดีครับ